สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชุมชนคนเลี้ยงวัวChannel กับอาร์มวรรณกรเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอนี้เราจะอยู่ที่คอกวัวนะครับ พ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านผ่านไปผ่านมาถามนะครับ ปกติไม่เห็นค่อยเห็น ล้อมวัวตอนนอนเลยนะครับ หลายๆคนสงสัยงงนะครับ ว่าปกติเห็นเนี่ยวัวนอนในที่โล่งครับ เห็นแต่วัวแบบปล่อยเดินตามอิสระนอนอยากนอนตรงไหนก็นอนนะครับ ที่เราล้อมที่นอนมันไว้นะครับ เพราะว่าเราจะฉีดวัคซีนนะครับ กับยาถ่ายพยาธิวันอาทิตย์ที่จะถึงนะครับ ที่เราเตรียมคอกให้มันคือมันจะได้ชินนะครับ ถ้าวัวมันไม่เคยเห็นคอกแล้วอยู่ดีๆโผล่มามันก็จะไม่เข้ามานอนนะครับ เราเตรียมคอกไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ เพื่อให้มันชินนะครับ มันจะได้เข้ามานอนตามปกติเหมือนที่มันเคยเข้ามานอนนะครับ ดูบรรยากาศตอนค่ำจะใช้เป็นแผงเหล็กนะครับ เป็นซีซี่นะครับ กั้นนะครับ หลายๆท่านก็สงสัยอีกทำไมไม่เอาแผงไว้ข้างนอกนะครับ นอกเสานะครับ คือถ้าเราเอาแผงไว้ข้างนอกครับ วัวดันเวลาเชือกหลุดนะครับ มันก็จะออกหลุดออกไปเลยนะครับ แต่เราเอาไว้ในเสานะครับ ถึงเชือกจะหลุดหรือเหล็กจะงอ มันก็ยังติดเสาอยู่นะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ การมัดที่ถูกต้องนะครับ เหมือนเรามัดคอกวัวด้วยไม้ไผ่หรือไม้นะ ก็ต้องเอาไม้ที่เป็นซี่ๆไว้ข้างในนะครับ ในเสานะครับ กันเวลาวัวดันด้วยครับ อย่างนี้มันจะแข็งแรงนะครับ ขนาดดึงยังไม่ขยับเลยครับ ดูนะครับ ขนาดเราดึงยังไม่ขยับเลยนะครับ คิดดูว่าถ้ามันโดนแรงวัวจะขนาดไหนนะครับเดี๋ยววันฉีดวัคซีนกับยาถ่ายพยาธิวันอาทิตย์ลงคลิปให้ดูนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งตามเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ